ในที่สุด โปรเจกต์กระเป๋าเดียวเที่ยวโคราชก็สำเร็จด้วยผลงานการคิดค้นจากผู้บริหาร Art of โคราช ที่ผุดเป็นโปรเจกต์ตอบรับกระแสการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา และถือเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่นายแสงตะวันอ่อนน่วม ผู้บริหาร Art of โคราช เข้ามาตอบสนองความสะดวกในการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา โดยการประสานงานและผนึกกำลังกับผู้ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด ด้วยของขวัญปีใหม่ที่ไม่เหมือนใครในโลก กับชุดแพ็กเกจการท่องเที่ยว เป๋าเดียวเที่ยวโคราช ซึ่งภายในกระเป๋าใบนี้ถือเป็นการกระตุ้นความน่าสนใจ ให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมากลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยภายในกระเป๋าใบนี้ ภายในบรรจุไปด้วย แผนที่ที่รวบรวมทั้งที่ท่องเที่ยว ที่กิน ที่พัก ที่ซื้อของที่ระลึก ในจังหวัดนครราชสีมา ทั้งสามอำเภอท่องเที่ยวหลัก ไม่ว่าจะเป็น ปากช่อง พิมาย และในอำเภอเมือง มี คิว อาร์ Code บันทึกพิกัดที่ตั้ง จี พี เอส ของสถานที่ต่างๆ สมุดและดินสอ ไว้สำหรับบันทึกความทรงจำการท่องเที่ยว ทริปสุดพิเศษของคุณ คูปองที่รวบรวมสิทธิพิเศษ และส่วนลดมากมายของสถานที่ต่างๆ รวมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท กว่า สามสิบ สถานที่ มีแอปที่โหลดได้ฟรี ซึ่งมีข้อมูลสถานที่ต่างๆ พร้อมกับใส่เทคโนโลยีภาพเสมือนจริง เอ อาร์ เพิ่มความสนุกสนาน และความแปลกใหม่ไว้บนกล่องอีกด้วย สำหรับตัวกล่องเป๋าเดียวเที่ยวโคราช มีจำหน่ายอยู่ที่กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เปิดตัวครั้งแรกในงานของดีเมืองโคราช at เจ เจ มอ กรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งหากท่านใดสนใจ สามารถสั่งจอง หรือสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สาม ศูนย์ แปด หก แปด หรือที่ Art of โคราช ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา และเป็นของขวัญให้นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้เกิดความคึกคัก และเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ จตุพล สว่างภักดิ์ ทีมข่าว ดี เอ็น News รายงานครับ